สวัสดีครับ DG Service Car นะครับ วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งคัน คันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดก่อน นี่นะครับดูจากลวดลายจะแปลกๆนะครับ คันนี้นะฮะวัดสุทธิการศิลป์หนานยานะฮะ คันนี้นะฮะอยู่ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เป็นร้านสังฆภัณฑ์โลงศพดอกไม้สดต่างๆนะเอาไว้บริการนะคันนี้แปลกใหม่ก็คือน้องเนี่ยอยากได้รถ ผมรถร้านดอกไม้สด หรือร้านโลงศพจะอยากได้รถรางไปทำไมเนาะอะไรเงี้ยน้องบอกว่าอยากไปบริการนะฮะคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในงานขาวดำนะฮะได้นั่งรถไปด้วยได้แห่ตามประเพณีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยลวดลายก็นี่เห็นไหมมีครบเลยนะนั่นมีครบเลยนะฮะสำหรับงานขาวดำหรืองานพิธีต่างๆ เห็นไหมฮะน้องนี่แบบอยากให้คนแก่ได้นั่งแล้วก็แห่ไปได้ไม่ต้องเดินตามเขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็นประเพณีทางภาคเหนือเนาะเวลานั่งก็จะแห่ไปด้วย น้องจัดให้ครบเลยเหมือน organize เขาเรียกอะไร organize ย่อมๆเลย ครบวงจรทุกอย่างนะฮะพร้อมมีรถรางคันนี้บริการให้ด้วยนะฮะนั่งได้ 20 ถึง 25 คนนะมีชุดประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครบเลยนะฮะพอมีงานปุ๊บเรียกหาน้องปั๊บรถราง DG ไปบริการด้วยนะครับ ครบเลยนะฮะงานดีๆจาก DG Service Car อีกแล้วนะครับคันนี้สวยสวยงามสวยงามนี่เบอร์โทรนะครับวัสุธิการตามนี้เลยนะครับ งานดีๆจาก DG Service Car นะฮะอันนี้เป็นแบบร่วมด้วยช่วยกันอดอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ